ผมสวัสดีครับ
ค่ะ
เนาะสวัสดีพี่น้องป้องฝ่ายสู่ผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่เขามารับชมรับฟังเนาะอันนี้เลขนี่เป็นเลขคำนวณเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไว้เป็นแนวทางแต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดได้เลขวิ่ง
ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเลขวิ่ง
ล้านเปอร์เซ็นต์เข้าทุกงวดเนาะพ่อเนาะ
เข้าทุกงวดบ่เคยพลาดเลยเลขวิ่ง
คือว่าเรียกพ่อเขาหลายงวดแล้วพ่อ
เข้าหลายงวดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่างวดเมื่อนึงหันให้เน้นสามหนึ่ง
เน้นสามหนึ่งเน้นผิดคู่บ่
<laughs> เน้นสามหนึ่ง เออเน้นสามหนึ่งให้เน้นผิดบ่ว่าบ่เอาศูนย์ได้บ่มักศูนย์
โอ้บ่มักศูนย์พ่อเลยตัดทิม
บ่มักศูนย์ก็ว่าเป็นสามหนึ่งได้ให้เน้นตัวเดียวพร้อมสามหนึ่ง
โอ
มันไปอ้อกสามศูนย์เลขนี้
ค่ะ
ค่ะ
เลขก็บ่บ่ให้หลายคู่ได้เลข
บ่ให้หลายคู่เนาะพ่อ
บ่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 ได้ให้หลายคู่เด้
จ้ะ
บนล่างเอาพ่อ
เออมันเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเด้เลข
อืม
เลขก็บ่ให้หลายคู่ก็ให้น้อยๆ
เลขวิ่งนี่พ่อฟันฟันตัวเดียวบ่หรือว่า
ตัวเดียวเด้
โอ
บนล่าง้เป็นบนเป็นล่างเลยเด้
เป็นบนเป็นล่างได้คือตัวเดียวเลย
เออ เออตัวเดียวเลยเด้
อืม
บ่ให้หลายบ่บ่ให้หลายเด้บ่ได้เป็นให้วิ่งบ่ให้บ่ให้ตัวให้ตัวนึงแล้วก็ยังมีตัวรองบ่แม่นเด้ให้ตัวเดียวเลย
ก็คือแล้วเลย
เออให้ตัวเดียวก็แล้วเลยเด้
ตัวเดียวเลย โอ้
บ่ได้ให้หลาย
แต่ว่าบานนี้เขาทุกงวดนี่นานรุ่นนานเล่นเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยเลขวิ่งรับรองได้เลย
โอ้ถือว่าสุดยอดอยู่เลขวิ่ง
อ่า เลขวิ่งเลขวิ่งนี่รับประกันได้ได้บ่บ่พลาด
ค่ะ
แต่ว่าคันจับคู่นี่บ่อยากเข้าได้จับคู่บอกไว้ก่อน
จับคู่นี่ก็มีผิดพลาดแน่เนาะพ่อเนาะ
เออ เออ เออมันพลาดเพราะว่ามันบ่มักเด้
ค่ะ
<laughs> คือเหมือนบางหนึ่งบ่มักตัดทีมสามสามศูนย์
บ่มักศูนย์เด้โอ้ยงวดนั้นห่างกันงวดนั้นงวดนั้นเก้าสองก็ตัดเก้าสองกับห้าสองออก
ค่ะ
โอ้ตัดตัดตั้งอันนี้ตัวนี้
อ่า ตัดตัดตัวถือออกก็มาเราก็มาลงกันก็มาให้กันเก้าสามเด้
เก้าสามอืม
เออ ตัดออกบาดนี้ลงให้เต็มเลยหกคู่เลย
เอาคือว่าบ่ตัดเลย
บ่ตัด
เอาสูตรเต็มไปเลย
เอองวดเก้าสองให้สี่คู่เด้
โอ้ปัดพอยังไปตัดออกเก้าสอง
บาดนี้ให้ไปเน้นนั่นแปดสองพุ่นบาดนี้
โอ
มันออกเก้าสองเลย
้ เสียดายเนาะคันให้
เออตัวเก้าสองตัดออก
บ่ตัดทีมเอาสูตรเต็มกับสิมานเนาะพอเนาะ
โอ้ยเข้าตลอด
เอาไหมเอาไหม
ว่ามันนึงงวดมันนึงหันมาตัดศูนย์ออกได้ก็มาให้
<laughs> ให้เน้นเม็ดเดียวอีกเตี้ย
สามหนึ่ง เม็ดเดียวพร้อม
งวดนี้จัดตีคู่เลยบัด
งวดงวดงวดนี้
บ่หลายตัวนะ
ว่าเรียกว่าหลายตัวดิแต่ว่าตัวนึงแต่ว่าตัวหนังสือซื้อมันงามได้
จ้ะ
จ้า
จ้าบ่เป็นหยังค่ะ
องามกับยาแต่ว่าเลขมันเข่าเนาะ
จ้าบ่งามให้แต่เลข
จ้า
บ่งามกับยาแต่ว่าเลขมันเข่า
เขาอะ ค่ะ <laughs>
เอาอันเลขจิ้มที่เป็นมีหนึ่งเด้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขบ่งามดอกนี่นี่เอาเลขวิ่งก่อนเนาะ
จ้า
เลขวิ่งเนี่ยรีบวิ่งวิ่งบนวิ่งบนนี่ให้สามเลยดิ
ค่ะ โอ้งามงาม
น่ะ
แม่นสิถือโตปูมักอยู่บ่เนาะบัดนี้
ดูน่ะ
โอ้ แต่กินมากบ่มากกะแล้วก็เฮ็ดพี่น้องเขาพิจารณาเอาฮะเนาะ
เสียงเบิงบ่พ่อเสียงเบิงจะเทียบ่เลขได้มาเสียงเบิงบ่
ฮะ บ่เสี่ยงเด้เป็นเลขคำนวณ
บ่เสียงเลยอ๋อเป็นเลขคำนวณ
บ่บ่เสี่ยงเที่ย ก็บ่เสี่ยงบ่เสี่ยงเที่ยได้เลขนี่
อืม
เป็นเลขคำนวณ
มันเป็นเลขคำนวณเด้ บ่แม่นเลขฝันบ่ มันบ่แม่นเลขฝันเด้ว่าสิไปเสี่ยงเนาะ
จ้า
มันบ่แม่นเลขฝัน
ลูก
อืม
จับให้นำ
มันบ่แม่นเลขฝันเลขคำนวณ
จ้า
บนให้วิ่งสามล่างนี่วิ่งหนึ่งเด้
อ๋อบนวิ่ง
บนสาม
อืม
สามล่างหนึ่ง
ล่างหนึ่ง
อ่าบนวิ่งสามล่างวิ่งหนึ่งเด้
อันหนึ่งสองสามนี่เป็นเลขติด
อ่าหนึ่งสองสามนี่
มาได้ทั้งบนและล่าง
อ่าเลขหนึ่งสองสามนี่เป็นเลขติดเด้
อืม
มาได้ทั้งบนทั้งล่างเด้
ค่ะ
แต่ว่าขั้นจับคู่นี่มันก็กี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งหาสิบ่บ่ได้หลายคู่เด้
มาแล้วหนึ่ง
อ๋อหนึ่งหามาอีกละ
อ่าหนึ่งหามาเลยอ่า บัดนี้ขั้นนั้น หลักสองนี่ก็สิเป็น เป็นสองสาม
มา
อ๋อ
อืม นั่นแหละเป็นสองสามแล้วก็ สองหาแต่ว่าก็ เจ้าอื่นเขาว่าบ่มานกันมันสิแม่นบ่
อืมว่าหาหากับสองว่ามานำกัน
อืมบ่มานกันนี่แหละเขียนเลขมันติดกันเห็นบ่ว่าเขียนมาได้ที่บัดนี้เขียนกลางแน่นอนหลักสามเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หลักสามเขียนกลางเลย หลักสาม มีนี่แหละหลักสามแล้วมี มีหาสาม เดี๋ยวผมก็เลย หลักสามมีนี่ตัวนอนลืม มีสามสองนี่มันลืมดิ
รักสามกับสามสองเอ้ารักสองกับมีส้นกันแล้วตัวนั้นสามสองสองสาม
อืม เอานี่ดิลืม
เลขตัวเดียวกัน
เออตัวเดียวกันตัวสั่น
นั่นเห็นบ่อ๋อมันลืม
อ่า
มันลืม
มันลืมมันลืมเอาไหมเอาไหม
อ๋อ
บ่เขียนไว้แล้ว
เปรี้ยว
มันจะมีหาสองหาสาม มีหาสองหา
อ๋อมัน มันมีซำนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอลที่มีหาคู่ มันที่มีหา
อ๋อ
สามสี่ห้าคู่
คู่อยู่ อืม เอ้ยมันสิมีหกคู่บ่ผิดบ่ถูกโอ้ย
ค่ะ
บ่ตรวจพเนาะบ่ กลับหัวกลับหาง
<laughs> จ้ะ
เก่านี่เก่านี่บ่มาที่เก่าเนาะ
งวดนี้บ่มีเก่าบ่พ่อ
อืมเก่าบ่เก่าบ่มาเด้
รับแปดไม่หมดเลยมีเก่า
เบิ่งเลขอันเบิ่งเลขติดนั่นนี่ อันเลขที่บ่มานำกัน
เอาเอาเลขที่ว่ามานํกันฝากเพิ่นนำพ่อ
เลขที่บ่มานำกันบ่ว่า เขาเจ้าสิบ่ว่าคุยบ่เลขบ่มานำกัน
บ่บ่
โอ้ยบ่แล้วพอเป็นแนวทางเนาะค่ะ
กันเนี่ย แนวทางซื่อๆเนาะพ่อ
โอ้
มาบ่มาก็บ่เป็นหยังเนาะ
เลขที่บ่มานำกันเห็นบ่บ่มานำกันนี่
โอ้
เลขที่บ่มานำกัน ก็บ่พลาดยากเด้
พลาดยากเนาะ
เออพลาดยาก
บ่อีดีบ่หลุด
สองสามก็มีแล้วแต่ว่าลงไป ลงไปหลายช่องแล้วเด้
สามสองน้องกันนะสองสองกัน
ค่ะ
สองสาม สามห้า สาม
ต้องใจเย็นๆเด้อ
จ้า
ค่ะ
อะไรอ่ะ เพราะว่าเลข ว่าที่แรกมันเก่าสิบ่มาเลย
ค่ะ
แต่มันเป็นตัวกันตัวรองเลย
จ้า
ค่ะ
แต่ว่า
มีหนึ่งเก้า
อืมแต่ว่าตัวเน้นให้เน้นแต่ว่าให้ตัวเน้นให้เน้นตัวนี้นี่
มักตัวใดสุดพอ
โอ้ยตัวนี้แล้วนี่
มักสามหา
โอ้ยบ่แล้ว
โอ้มักหนึ่งหา
มักหนึ่งห้า
โอ้ย
หนึ่งหาสีเนี่ยใส่สามหา
มักหนึ่งห้าเนาะพ่อเนาะ
เอาไว้หลายได้ได้ลอตเตอรี่มาสี่ใบ
โอ
โอ้หนึ่งหานี่บ่พ่อ
้
เออหนึ่งหาได้มาสี่ใบ ได้ลอตเตอรี่ นี่ละมักตัวนี้ละนี่
ก็สิมั่นใจว่าเป็นล่างเนาะเพราะว่าเลขหนึ่งหนึ่งอยู่ล่างเนาะพ่อเนาะ
เออนี่แหละ นี่แหละมักกับมักสองตัวนี่ละนี่ตัวเน้นเออเออเน้นให้ตัวนี้ละนี่เน้นให้สองตัวนี่ละ
หนึ่งหาสามหา โอ้เน้นให้สองคู่
นี่เลขที่บ่มา นี่เห็นบ่งวดก่อนเลขบ่มานำกัน
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบ่มันบ่มาเด้หั่นอันนี้งวดก่อนนี่นี่เห็นบ่นี่
โอ้โอ้งวดวันที่หนึ่งกุมภาเลขว่ามานํกัน
เออมันบ่มานำกันเห็นบ่มาบ่หั่น
ค่ะ
ค่ะ
บ่มาเด้
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้บัดนี้งวดนี้เห็นบ่
โอ้ได้ตัวนี้
เอาเลยตัวนี้
อ่านี่เลขเลขมันสิบ่มาเด้นี่
แปดห้าหกศูนย์เจ็ดสองแปดหนึ่งเก้าสามเก้าสี่
ค่ะ โอ
บ่มานำ
บ่มา
้
กันแม่นบ่พ่อนะ
นำกันบ่พ่อ
เออมันสิบ่มานี่
ค่ะ
นี่นี่นี่เบิ่งอันเบิ่งงวดวันที่หนึ่งนี่
บ่มาอีหลี
มีบ่หั่น
ค่ะ
อ่า
บ่มีค่ะ
บัดนี้งวดนี้นี่นี่นี่เบิ่งไว้เขียนไว้ก็ได้
ค่ะ
ว่ามันสิมาบ่
ไม่มาด้วยกันเนาะ
แต่ว่าคันมันมาก็จะ คันมันบ่มาก็จะว่าฝากทับหำพ่อเพชรแน่จะว่าเด้
<laughs>
ว่าเพราะว่ามันมันมาหลาย มันบ่มานำกันหลายงวดแล้วแต่ว่าหันบ่บ่เฮ็ดเฮ็ดแค่งวดเดียวพอแล้ว
ค่ะ
จ้า
มันสิยืดเยื้อเอาเนี่ยๆโลดนะ
จ้าเอาเนี่ยแข็งๆเลย
เออเอาเนี่ยๆเอาแค่ๆโลด
แปดหนึ่งเก้า
<laughs> เอา
นี่ล่ะ
สาม
แข็งๆเลยนะ
แปดหนึ่งเก้าสาม
หนึ่งแปด แปดหนึ่งเก้าสาม
อืม นี่ล่ะ
แปดเอาอีกเก้าสี่
อืมอันจดไว้เถอะเบิ่ง
อืม
ค่ะ
บ่มาอีหลีเด้
ไม่มาด้วยกัน
อันเฮ็ดเบิ่ง
ตีตารางหน่อยนะ
นี่ล่ะตัวเน้นให้สองคู่นี่ล่ะนี่
เน้นให้
ค่ะ
เออแต่ว่าเลขวิ่งบ่แต่ว่าเลขวิ่งเฮ็ดจังได๋ก็บ่พลาด
เลข เลขหกคู่แต่เน้นเน้นเน้นคือ หนึ่งหากับสามหาเนาะพอเนาะ
เออหนึ่งหากับสามหา
อืมเลขวิ่งนี่มั่นใจว่าผ่านเนาะพอเนาะ
โอ้ยมั่นใจบ่พลาดจักงวดยังบ่ได้พลาดจักงวดเด้นี่
ค่ะ
โอ้เลขวิ่งเขาดีตัวนี้
เด็กวิ่งเขาทุกงวด
ล้านเปอร์เซ็นต์
เข้าทุกงวดบ่พลาด
จ้ะ
เลขวิ่ง
โอ้สายแลนสายวิ่งสิถือใจเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่พลาดเนาะค่ะเลขวิ่งของพ่อเพชรนะคะเนาะก็เป็นที่น่าติดตามนะคะเนาะ
เนาะ
แต่ว่าอยู่บ้าน
เป็นแนวทางค่ะ
แต่ว่าบ้านเฮามันบ่ใครวิ่งดอก
แม่นอยู่พ่อ
แม่นอยู่
มันทุนหน่อย
เออแม่นอยู่
บ้านเฮา บ้านเฮามันทุนหน่อยมันบ่ใครวิ่ง
จ้ะ
ค่ะ
คันสิใส่ก็ใส่รถใส่สองตัวโยนใส่รถ นี่แล้วคันมันโยนก็โยนตัวนี้แล้วหลายกว่าหมู่
โยนหนึ่งหาเลย
โยนตัว
โยนหนึ่งหา
บ่พ่อ
หนึ่งหาเลยเหรอ
บ่พ่อ
หนึ่งหาเลยบ่พ่อ
อัดได้อัดเลยเนาะ
เออคันอัดได้ก็อัดรถหนึ่งหา
โอ้
ค่ะ
หนึ่งหา
แต่ว่าลอตเตอรี่ได้มาสี่ใบนึงยังว่าไปรออีกอยู่
โอ้สิไปรออีกอยู่บ่พ่อ
ค่ะไหนนะมาโชว์ดูพ่อลอตเตอรี่เอามาโชว์ดู
อ่า เออได้มาได้มาสี่ใบ
<laughs>
เห็นเด้ได้มาสี่ใบมีแต่สิบมีแต่สิบห้าได้มาสี่ใบ
เอาลอตเตอรี่มาโชว์หน่อยค่ะ
มันบ่ได้นั่นน่ะ เราจะได้สี่ใบ
โอ้ลอตเตอรี่
คุณพ่อ
มีเออมีแต่สิบ
สี่ใบหนึ่งหา
เพชร
ห้า
โชว์ลอตเตอรี่แล้วเนาะค่ะจัดไปสี่
หนึ่งหา
อืม
ใบค่ะหนึ่งห้าเนาะค่ะพี่น้อง
ถ้าป่านนี้ก็ร้อยสิบ
<laughs>
บ่แม่นเลขสุดก็ร้อยสิบแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
เอาว่าแม่นเลขสุดก็ร้อยสิบบ่
อ่าร้อยสิบ
โอ้ย
โอ้แพงเนาะ
อืมยังยังร้อยสิบอยู่คือเก่าแม่นบ่พ่อ
ร้อยสิบขนาดบ่แม่นเลขสุด
ขนาดขนาดว่าแม่นเลขสุดยัง
ค่ะ
เออยังสิไปหาอยู่มันบ่ได้
ร้อยสิบ
เลขสุด
ค่ะ
ได้มาซ้ำนี่
ร้อยเศร้า
ได้มาสี่ใบอยู่เนาะ
รวยพี่น้อง
ได้มาสี่ใบหนึ่งสิบห้า
พ่อเนาะ ค่ะสิบห้า
เตรียมรับเงินบัดนี้หนึ่ง
เออ
เตรียมรับเงินล้านดิพ่อ
ห้า มานับซอยนะเด้อ
จ้า
เดี๋ยวหนูสิมานับซอยเด้อ
จ้าจะมานับซอยดักแม่
นี่แหละได้
วันที่หนึ่งมานับซอยเนี่ย
จ้า
ส่วนหลายเลขของพ่อสิเข้าตรงคือกลับค่ะพ่อ
ว่าเข้าตรงๆมาตลอด
เข้าตรงเลยแม่นบ่
เพราะว่าเป็นพ่อหาเป็นเลขลักมาแล้วเป็นบ่
อือเข้าตัวตรงเด้
ค่ะ
พ่อ
เออเลขเข้าตรงๆเด้
ค่ะ
อืม
เลขนี่
กลับก็ได้บ่กลับก็ได้เนาะพ่อเนาะ
เลข เออกลับก็ได้บ่กลับก็ได้ส่วนมากมีแต่เข้าตรงหมดเด้
จ้า
เป็นแนวทางนะคะเนาะ
เออไปเป็นแนวทางไปพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
คัน
ค่ะก็ขอบ
คันตรงเลขในใจก็จวดโลดเนาะ
จ้าจวด
ค่ะพ่อ
เออ
เป็นแนวทางนะคะค่ะก็ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปัน
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
เอฟซี
ครับสวัสดี
ค่ะให้
ค่ะ
ครับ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 
แนวทางเนาะค่ะพ่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้ให้
ค่ะค่ะ
พี่น้องเฮาให้ร่ำให้รวยงวดวันที่สิบหกสิบเจ็ดงวดวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
สิบเจ็ดค่ะพ่อ
สิบเจ็ดนะคะพ่อ
ค่ะ
เออสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกหาเนาะ
ค่ะ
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 จะเจ็บจะไข้จะจนร่ำรวย
ค่ะ
สาธุค่ะ
เงินทองไหลมาเทมาเด้
ส
อ
ค่ะ
สาธุ
า
สาธุค่
ค่ะ
ธุค่ะพ่อ
ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทาง
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งงวดหน้าค่อยปรับค่อยไป
เลขสูตรคำนวณของพ่อเพชรเนาะค่ะก็ให้แนวทางฝากตอนพี่น้อง
ของพอ
เอฟ ซี เนาะค่ะก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะแอดก็มา
เงิน อัน
ผู้อื่นเพิ่นไปใส่
ติดตาม
ไปทุ่งฝนเคยไปไป
บ่แล้ว
แนวทางของพ่อเพชร
ผู้ทุ่งฝน
เนาะค่ะพี่น้องก็
ลักษณะอำเภอลุงพลบ่
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะมักกะจัดขัดกระผ่านเนาะค่ะแนวทางพ่อเพชร
ยังบ่ฮอดทุ่งฝน ใกล้ๆนี่
โอ้
ก็ให้ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซีเนาะค่ะ
เข้าสกลเหรอ
เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆ
วัดหยังพ่อ
บ่ไกลเด้
จากช่องคองพารวยเนาะค่ะ
วัดทองบ้านไทยบ่
บ่เลขซุม
ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ